ใครที่ตามหาในส่วนของซิมเทพซิมเน็ตไม่ว่าจะเป็น AIS รายเดือนซิม True dtac ซิม NT นะครับเป็นแบบรายปีนั่นเองครับ AIS นะครับมี 10 เมกเน็ตไม่อั้นทั้งเดือนนะครับผมและ 15 เมก100 กิกต่อเดือนนะครับโปรที่ 3 AIS 200 เมก100 กิกต่อเดือนนะครับของ True มี 6 เมกไม่อั้นไม่ลดสปีดทั้งปีนะครับของ True นะครับโปรที่ 2 15 เมกเน็ตไม่อั้นทั้งปีนะครับ dtac นะครับผมมี 2 โปรโมชั่นเหมือนกันนะครับ 6 เมกเน็ตไม่อั้นทั้งปี และ 15 เมกเน็ตไม่อั้นทั้งปีนะครับและซิม NT Thunder ตัวนี้ไม่อั้นไม่ลดสปีด Unlimited นั่นเองครับซิมนะครับผมตัวนี้สามารถใส่มือถือแท็บเล็ต iPad iPhone ทำ2ซิมได้คู่กับซิมหลักเราได้นั่นเองครับผม True dtac AIS ยกเว้นนะครับในส่วนของตัว NT ไม่สามารถทำ eSIM ได้นะครับผมย้ำนะ ส่วนของตัว eSIM NT Thunder ค่ายเดียวไม่สามารถเปิด 5G ได้ ไม่สามารถทำ eSIM ได้ แต่ถ้าเกิด True dtac AIS ตัวนี้สามารถใส่ได้หมดเลยนะครับ ไม่เลือกนะครับ ในส่วนของตัวเราเตอร์แบบนี้เพื่อนเราเตอร์ใส่ซิมนะครับ ต่อคอมพิวเตอร์ต่อโน้ตบุ๊กต่อใส่แลนได้ครับ เอาไว้ดูหนังฟังเพลงเล่นเกมคอมพิวเตอร์นะครับ เล่นเกมโน้ตบุ๊กเล่นเกมคอม เล่นเกมมือถือแท็บเล็ตจากตัวเราเตอร์ปล่อยซิมเดียว ปล่อยเน็ตได้ทั้งบ้านนั่นเองครับ ไม่ว่าในส่วนของตัว Pocket Wi-Fi เพื่อนๆเอาซิมไปใส่นะครับ สามารถพกพาปล่อย Hotspot Wi-Fi ตรงนี้ไปได้ทุกที่ที่มีสัญญาณของค่ายนั้นนั่นเองครับผม ในส่วนของ Speed Test เดี๋ยวผมจะ test ให้ดูนะครับ Speed Test ตอนนี้ผมเอาซิมนะครับ dtac คงพัน 15 เมกเน็ตไม่อั้น 1 ปีเต็มนะครับ ใส่ตัวเราเตอร์นะครับผมเราเตอร์ Archer ML 602 CA นั่นเองครับ เน็ตเร็วๆ แรงๆครับ ไม่ว่าจะดาวน์โหลดเกมไฟล์ใหญ่ๆนะครับผม 40 50 กิก 100 กิกแล้วแต่เล่นเกมคอมพิวเตอร์เล่นเกมมือถือตัวนี้สามารถที่จะใส่ได้เลยเพื่อนแชร์ Wi-Fi นะครับ ตัวนี้ผมแชร์ Wi-Fi 3-4 เครื่องครับ มือถือ 3 เครื่อง คอมพิวเตอร์ 1 เครื่องผ่านสายแลนนั่นเองครับ ใครที่ตามหาอยู่นะครับซิมอินเทอร์เน็ตนะครับผม AIS นะครับมี 3 โปรรายเดือน ในส่วนของ True dtac NT นะครับผมเป็นแบบรายปีจ่ายเงินครั้งเดียวจบนั่นเองครับผมสามารถกดเลือกที่ตะกร้าสินค้ากันได้เลย